ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่กำลังรับชม Dailynews Online ทางเพจ Facebook อยู่ตอนนี้นะคะซึ่งขณะนี้ก็ใกล้ถึงเวลาที่คุณอัศวินขวัญเมืองนะคะจะมาแถลงข่าวค่ะภายหลังจากการปิดหีบเลือกตั้งเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะก็มีการรายงานผลคะแนนเข้ามาอย่างต่อเนื่องซึ่งทางเราก็ทราบกันดีนะคะว่าตอนนี้คะแนนของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะก็ดำโหนกนำโด่งในทุกเขตเลือกตั้งเลยนะคะเราก็จะมาติดตามดูนะคะว่าคุณอัศวินจะมีการแถลงถึงเรื่องดังกล่าวอย่างไรจะยอมรับผลคะแนนหรือว่าจะรอติดตามผลคะแนนต่อเนื่องไปก่อนนะคะคุณผู้ชม ค่ะดูบรรยากาศกันก่อนนะคะซึ่งสื่อมวลชนก็มีการตั้งกล้องเตรียมทำข่าวแล้วก็รอรายงานสถานการณ์ล่าสุดนะคะเนื่องจากทางทีมงานของคุณอัศวินนะคะก็ได้มีการแจ้งมาว่าคุณอัศวินจะลงมาให้แถลงข่าวบริเวณด้านหน้าที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตรงตอนนี้นะคะในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ค่ะคุณผู้ชมดูบรรยากาศไปก่อนนะคะซึ่งเดี๋ยว อีกไม่กี่นาทีเท่านั้นนะคะคุณอัศวินขวัญเมืองก็จะมาแถลงข่าว แล้วนะคะเราก็จะได้รับฟังกันค่ะว่าว่าคุณอัศวินมีความคิดเห็นอย่างไรภายหลังจากผลคะแนน ที่มีการรายงานอยู่ในขณะนี้นะคะก็ คุณชัชชาติก็ยังขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะคะ ค่ะสำหรับผลคะแนนอัปเดตล่าสุดเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีนะคะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะมีคะแนน สองแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสาม คะแนนค่ะคิดเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สองเป็นคุณวิโรจน์ลักษณาดิศร คิดเป็น สี่หมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนนนะคะคุณผู้ชมคะขณะนี้คุณอัศวินขวัญเมืองแล้วก็บุตรชายคนเล็กนะคะคุณเอิร์ธพงศกรขวัญเมืองก็ได้เดินทางมายังด้านหน้าอาคารรักกรุงเทพสถานที่ที่จะใช้ในการแถลงข่าว ถึงผลการเลือกตั้งที่ได้มีการรายงานเข้ามาเบื้องต้นนะคะว่า ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรและจะมีแนวทางต่อไปอย่างไรนะคะเดี๋ยว
คนนะครับ ผมอัศวินขวัญเมืองพร้อมด้วยทีม รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับก็นั่งเพิ่งเข้ามา ดูทีวีอยู่เมื่อตอนตอนสัก ห้าโมงครึ่งอ่ะ สิ่งที่เห็นอยู่จะนับไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่ไม่มีปัญหาหรอกครับ เราก็ยังตามเขาอยู่เยอะซึ่ง อาจจะสู้ไม่ได้แล้วล่ะจะสู้ไม่ได้แล้วล่ะสู้ท่านดอกเตอร์ชัชชาติไม่ได้แล้ว แต่ผมก็อยากจะบอกพี่น้องสื่อมวลชนไปถึงพี่น้องประชาชนว่า ในสิ่งที่ ประชาชนตัดสินใจเลือกนะครับเราก็ ให้เกียรติพี่น้องประชาชนซึ่งเขาคิดว่าเขาคงจะเลือกคนที่ถูกใจและคนที่ เข้าใจเขาและเขาเข้าใจ ผมเชื่อนะเชื่อว่าดร.ชัชชาติคงชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้าดูนะดูจากทีวีอยู่ ผมก็ฝาก สื่อมวลชนไปถึง พี่น้องประชาชนก็ขอขอบคุณทุก คะแนนทุกกำลังใจทุกแรงใจจะได้มากได้น้อยไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็ถือว่าพี่น้องประชาชนเขา ให้ความไว้ใจเราเป็นบางส่วนแล้วส่วน นโยบายต่างๆผมก็ฝากฝากไว้เลยนะครับฝากดร.ชัชชาติว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประชาชนผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่วย ต่อยอดในสิ่งที่เราค้างเอาไว้นะครับขอให้พี่น้องประชาชนก็ต้องไว้ใจดร.ชัชชาตินะครับ เพราะว่าพี่น้องเลือกเขาแล้ว แสดงว่าพี่น้องให้ความไว้วางใจเขาผมฝากนิดเดียวฝากให้ให้อาจารย์ชัชชาติช่วยไป ดูต่อให้มันสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครเท่านั้นเองนะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ไม่ไม่ได้แปลกใจเลยผมผมผมพูดอยู่ตลอดเวลาว่าเราให้พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินนะครับกีฬานะครับแพ้ก็ไม่เป็นไรชนะก็ก็ดีก็แค่นั้นเองเพราะเราตัดสินใจมาเลือกแล้ว มันไม่มันไม่มีชนะทั้งสามสิบคนหรอกมันต้องมีชนะคนเดียวแพ้ยี่สิบเก้าคนครับผมไม่ไม่ได้แปลกใจอะไร ยอมรับคำตัดสินของพี่น้องประชาชนขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณนะ ไม่ไม่ได้วางแผนอะไรเลยพักผ่อนครับพักผ่อน สนามไหนก็ไม่มีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อกี้ก็เป็นการแถลงการยอมรับผลคะแนนอย่างเป็นทางการของคุณอัศวินนะคะซึ่งคุณอัศวินนะคะก็ได้ยอมรับค่ะว่าว่า แพ้ ค่ะสักครู่นะคะคุณผู้ชมคะ เมื่อกี้ก็คุณอัศวินนะคะก็ได้ยอมรับผลคะแนนที่พ่ายแพ้ต่อดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะซึ่งคุณอัศวินก็น้อมรับด้วยความยินดีค่ะหวังว่าคุณชัชชาติที่ประชาชนคนกรุงเทพเลือกมาจะสานต่อนโยบายและทำเพื่อคนกรุงเทพนะคะซึ่ง คุณอัศวินก็ใบหน้าก็ มีความเศร้าหมองนะคะคุณผู้ชมถ้าถ้าเท่าที่เห็นนะคะก็มีเหมือนมีน้ำตาคลอนิดๆด้วยนะคะซึ่งคุณอัศวินก็ฝากความหวังของคนกรุงเทพไว้ในมือของผู้ว่ากทมคนที่สิบเจ็ดคนถัดไปนี้นะคะว่าว่าขอให้ทำเพื่อคนกรุงเทพที่ได้เลือกมาด้วยนะคะซึ่งหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ คุณอัศวินก็ได้บอกว่าก็จะกลับไปอยู่บ้านนะคะก็คงจะไม่มีสนามการเลือกตั้งใดๆแล้วนะคะ ซึ่งก็ขนาบข้างไปด้วยคุณพงศกรขวัญเมืองบุตรชายคนเล็กนะคะ สวมเสื้อสีขาวกันทั้งคู่ค่ะ ส่วนผลคะแนน ตอนนี้นะคะเดี๋ยวผู้สื่อข่าวจะรายงานให้ฟังนะคะ คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ตอนนี้ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพั หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะคะคิดเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่คุณอัศวินขวัญเมืองนะคะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบ คิดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์นะคะ
นะคะพี่น้องสื่อนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการจบการแถลงข่าวน้อมรับความพ่ายแพ้นะคะ
กลับเลยค่ะกลับเลยนะคะ <laughs> เหนื่อยกันมาสองเดือนแล้วนะกลับบ้านนอนวันนี้
สำหรับการดำรงตำแหน่งเป็น
โอเคแล้วนะคะ
ผู้ว่ากทมพ่อเมืองมาตลอดนะคะซึ่งวันนี้คนกรุงเทพก็ได้เลือกผู้ว่ากทมของตัวเองแล้วนะคะ คุณอัศวินก็หวังหวังไว้เลยนะคะแล้วก็ฝากด้วยนะคะผู้ว่ากทมที่จะเข้ามาทำหน้าที่ดูแลคนกรุงเทพก็ขอให้ทำตามนโยบายนะคะแล้วก็ทำให้คนกรุงเทพอยู่ดีกินดีนะคะดำเนินดำเนินตามนโยบายของตนเองก็ เชื่อว่าคุณชัชชาติสิทธิพันธ์จะสามารถทำเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนกรุงเทพได้ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะคะจากอาคารรักกรุงเทพเป็นจุดวอลลุ่มการนับการติดตามผลคะแนนของคุณอัศวินขวัญเมืองนะคะซึ่งคุณอัศวินเองก็ลงพื้นที่มาอย่างต่อเนื่องหลายช่วงสัปดาห์ตั้งแต่ประกาศ ตั้งแต่ประกาศออกจากตำแหน่งผู้ว่าแล้วก็ลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่านะคะก็ได้มีการคิดนโยบายต่างๆนะคะ เพื่อคนกรุงเทพก็หวังว่าจะได้กลับเข้ามานั่งเก้าอี้พ่อเมืองเพื่อสานต่อผลงานต่างๆที่ได้ทำไว้อย่างเช่นการแก้ปัญหาจุดน้ำท่วมซ้ำซากที่คุณอัศวินนะคะก็เคยได้บอกไว้ในหลายๆรายการเลยค่ะว่ามันมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ จุดนะคะซึ่งคุณอัศวินก็แก้ไปแล้ว สิบห้า จุดเหลือเพียงอีก เก้า จุดเท่านั้นค่ะ ค่ะบรรยากาศก็เป็นไปตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะคุณอัศวินก็ไม่ได้มีสีหน้าแจ่มใสแต่อย่างใดก็เต็มที่ที่สุดแล้วนะคะคุณผู้ชมก็หลังจากนี้ไปทางกกต.ก็จะมีการ ประกาศรับรองผู้ว่ากทมคนที่ สิบเจ็ด นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าก็ต้องดูว่าภายใน สามสิบ วันนี้จะมีการร้องเรียนหรือการยื่นคัดค้านใดๆมาหรือเปล่าค่ะก็ติดตามกันต่อไปนะคะขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม Dailynews Online นะคะขอบพระคุณค่ะ